ครับกลับกันมากับ Blox Fruits อีกรอบนึงนะฮะและในวันนี้ผมเนี่ยจะมาล่าเคียวให้มันได้สักทีนะฮะเนื่องจากว่าผมเนี่ยได้ทำการตีบอสเคียวไปหลายรอบมากๆเลยนะครับแต่มันก็ไม่เคยที่จะ drop มาให้ผมเลยในวันนี้ผมก็เลยไปรวมพลคนเล่นเกมมานะฮะใช้คนหลายๆคนมาช่วยกันสุ่มนะครับให้ได้ที่เสกบอสเคียวแล้วก็จะไปตีบอสเคียวกันแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมได้ทำการไปเติมเป็นในเรื่องของผลสปิริตมานะก็คือผลวิญญาณของบิ๊กมัมนั่นแหละนะครับนี่เมื่อก่อนมันชื่อผลโซหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะแต่ช่างมันละกันมันเปลี่ยนชื่อ Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็ยังมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop อย่างแรกเลยครับ ต้องฟาร์มผลนี้ให้เสร็จก่อน ซึ่งใช้ทั้งหมด 350 mastery เท่ากับผลโอเปะแต่ว่าดีกว่าโอเปะนะแต่ผลที่พวกแกรักอะไปครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปฟาร์มให้เสร็จๆเลยละกันนะฮะ ตีบอสนี่แหละง่ายดี ไปที่เกาะอะไรดีพอตทาวก่อนละกันนะครับไหนดูดิพอตทาวจะมีตัวอะไรเกิดหรือเปล่า เฮ้ยยังไม่เกิดว่ะโอเคเสกเลยละกันฮะจะได้ไม่เสียเวลา แต่ว่าดูนี่สิ Robux หมดแล้วเพราะงั้นช่วยซื้อเสื้อโมอายด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มี Robux ในการเสกบอสนะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้ ID หลักเสกไปก่อนละกัน มาครับผมเริ่มเลยละกัน ผมว่าจริงๆผลบิ๊กมัมมันก็เก่งนะครับ เพราะงั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ผลพาก่อนหรือเปล่า ลอง damage แล้วกันนะครับ โอ้โห damage 4,000 เลยเหรอวะ โคตรแรง 4,000 5,000 นะฮะ skill นี้เท่าไหร่ skill นี้ก็เยอะเหมือนกันแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ เราเกตมาเสก monster ของเราก่อนดีกว่า นี่แน่ ใกล้ยัง ไม่รู้ นี่แน่โอเคทำไมเห็ดมันออกมาเยอะจังเลยวะ อย่าให้ต้นไม้เยอะกว่านี้นะครับเห็ดมันแค่แบบมันแค่พิษอะแต่ถ้าเกิดว่าทำเป็นพิษแล้วทีนี้แบบคนที่โดน damage เนี่ยมันเวียนหัวด้วยนะจะดีมากเลยนะแบบผลพิษอะไรประมาณนี้นะ แต่มันก็จะโกงเกินไปไง โอเคได้มา 174 mastery นะฮะ บอสตัวต่อมาโบอาแฮนค็อกไม่รู้จะเก่งแค่ไหนนะครับ ปกติมันก็เก่งนะไอตัวนี้ โดนกิน โดนมูฮ่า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 นี่โดนกบมูฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่ ตายเป้า ตายเป้า ไม่ตายด้วย เอาไปไหนวะอ๋ออยู่ด้านหลัง โดนกบดึงไปนะฮะ นี่แน่ตายไหมไม่ตายไม่โดน โอเค ตอนนี้ได้มา 190 นะครับ ไปต่อกันที่บอสช้างเลยดีกว่าสำหรับบอสช้างนะผมคิดว่าต้องใช้ผลพ้าก่อน เนื่องจากมันเร็วกว่านั่นเองนะครับ นะครับขาดอีกแค่นิดเดียวนะต้องกลับร่างละมา จะโหนอะไร เอ้าตอนนี้ครับมันจะได้อยู่ที่ 203 แล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวไปต่อกันที่คาเวนดิสเลยแล้วกันละครับในตอนนี้บอสใกล้ตายนะแล้วผมก็ใกล้ที่จะสามารถเปิดจริงๆมันเปิดได้แล้วเลยว่ะผมสามารถเปิดเผาได้แล้วนะฮะ <laughs> ยันเบียวเผาปูนเลยนี่แน่เฮ้ยไม่โดนแป๊บนึงเฮ้ย ขอทำ damage ก่อนโอเคมา เรียบร้อยครับได้คาเวนดิสมาแต่ว่ามีแล้วไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บอสเกาะคริสทีนะฮะก็คือกิโลนั่นแหละตอนนี้ผมสามารถใช้ได้ทุกอย่างเพราะว่ามี damage ทุกอย่าง โอ้ยโคตรแรงโคตรแรงขอแดดก่อนแป๊บนึงเปลี่ยนผลแป๊บตาย เรียบร้อย229นะฮะเกือบได้ skill ใหม่แล้วนะเป็น skill C ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับใช้ผลพาไปก่อนเนื่องจากว่ามันเก่งนะฮะ เฮ้ยมันจะสแปมเกินไปแล้วปะทีละนิดทีละหน่อยก็ได้แม่อันนี้โอ้โหพูดแล้วโดนทันทีเลยคืออะไรวะ โอเค โอเคเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ดิ มันเยอะเกินน่ะมันไม่ได้แบบทีละนิดอ่ะมัน ผมว่ามันแปลกๆละ นี่ตายเรียบร้อยเท่าไหร่ ถึงไหมขาด3 mastery ฮะจะได้ skill ใหม่ไปเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่เดิมนะครับเป็นที่จุดที่เราไว้ฟาร์มนะ ปกติเราก็ฟาร์มตรงนี้แหละนะครับไม่มีที่ไปมาดูกันนะครับว่าผลนี้มันจะฟาร์มง่ายไหมเปิดเผาเลยแล้วกัน แล้วก็ เคาะ แดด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  ได้ปะ ไม่ฟาร์มได้อยู่ได้ skill ใหม่เลยครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ skill ใหม่แล้วเป็น skill C นั่นเอง ผลนี้มันเป็น AOE นะครับเพราะงั้นมันฟาร์มง่าย นี่นะ รวมมอนก่อน ผมจะว่าลกนะทำไปเล่นไปลกเอาเรื่องเลย มา เดินมาใกล้ๆใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย แต่ถ้าเป็นเผ่าไซบอร์กนี่น่าจะง่ายกว่านี้นะฮะ อ๋อไม่โดนเฮ้ยตายได้เนี่ย อุ้ยได้อยู่ทำไปเล่นไปมาครับอีกฝั่งหนึ่งใช้ดาบดีกว่าวะ ยังมืด มองไม่เห็น รวมมอนก่อนนี่แน่ ดูด ตาย เรียบร้อยมืดมากลกมากมองแทบไม่เห็นลกมากเผ่านี้ลกมาก แล้วก็สแปม นี่แน่ ปึ๊บตายไหม ตอนนี้ก็263นะครับโอเคไปเจอกันตอนที่ฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปตีบอสเคียวด้วยต้องหาเสกด้วย
A few moments later.
โอเคครับขาดเป็นแค่ mastery เดียวเท่านั้นนะครับทำไมมันถึงไม่ขึ้นให้วะตรงนี้เสร็จก็น่าจะเสร็จพอดีแค่ต่อยลงไปแล้วก็แค่นี้ครับ นี่แน่ นี่แน่ได้หมดใช่ปะเอาไม่ตายด้วยเอาโอเคครับผมทีนี้ mastery ก็ครบละผมรำคาญไอ้ตรงนี้จริงๆเนี่ยขอรีตัวแล้วกันนะครับผมไม่ไหวเปิดมาคือต้องการให้มันมาช่วยฟาร์มนะครับเพราะว่ามันแรงนั่นเองโอเคโอ้โห skill รีโคตรนานระหว่างการรอเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่เกาะกลางก่อนแป๊บนึงผมขอแวะไปตี elite ก่อนนะครับผมต้องการเหมือนกันสำหรับถ้วยแอดมินนะฮะอยากได้โยโรจิวเหมือนกันไม่ใช่แค่เขียวที่อยากได้ตรงนี้มันอยู่ที่เกาะไหนเอ่ยอยู่ที่เกรททีโอ้โหเฮ้ยต้องเปลี่ยนผลอีกละไปครับผมเดี๋ยวไปที่เกรทที อยู่ตรงไหนวะตรงนี้ไม่มีวะน่าอยู่ด้านหลังนู้นเลยนะครับโอ้โหโคตรไกล มีไหม นี่ไงตัวสีอะไรตัวสีแดงปะเจอแต่แมกมากับผลสายฟ้านะฮะดี skill ใหม่หมด ว่า damage นี่แรงนะครับสำหรับผลบิ๊กมัมแรงมากๆเลย ฉีดเอาอะไรวะคือผมโดนอะไร <laughs> น่าจะโดนดูดนะครับดูดเก่งนะเนี่ยเรา ตายไม่ drop นะฮะค่อนข้างเกลือไม่เรียกว่าค่อนข้างหรอกเรียกว่าเกลือจะจัดเลยก็ว่าได้ไปครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่เกาะผีดีกว่าเรามาสุ่มโปรนดูดีกว่านะครับว่าผมจะได้หรือเปล่าสำหรับที่เสกบอสเคล ปกติก็ไม่ได้นะฮะวันนี้ก็คงไม่ดวงดีที่จะได้หรอกลองดูครับ โอเคเป็น10 นาทีผมจะสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะสำหรับของโมไอ โอเคครับมาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะฮะมารอบสุดท้ายลองกดดูได้ไหม ไม่ได้นะฮะได้มาแต่เงินกับ fragment สงสัยต้องเอาคนอื่นมาช่วยสุ่มนะฮะผมโง่การใช้ชีวิตของโมอายมากเลยนะครับที่ชีวิตมันติดเกลือขนาดนี้ดูไอดีอื่นดิอย่างประหำฮักนะฮะมันสุ่มทีเดียวมันได้ลูกไฟอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ประหำฮักเสกแล้วก็เราเนี่ยจะตีคนเดียวนะครับจะโซโล่เลยหวังว่ารอบนี้มันจะ drop นะฮะจะได้ไปหาอย่างอื่นบ้างนะครับอย่างเช่นแบบโยรุจิ๋วอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะอยากได้เลย ไปไหนหรอวะอยู่นี่อยู่นี่มา นี่แน่ นี่แน่ ฉีด โคตรแรงแรงจะจัดถ้าไป PVP ไม่อยากคิดสภาพมันจะแรงแค่ไหนแต่ว่าในคลิปนี้น่าจะไม่ได้ PVP แล้วนะฮะดูทรง ดูด ถอยแป๊บถอยแป๊บเจอมูฮ่าฮ่าฮ่าเข้าไป ตาย ไม่ drop ลองให้บักหามฮักสุ่มอีกรอบดิได้ไหมโอ้ยถ้าเมื่อกี้สุ่มไปนะฮะบักหามฮักไม่ได้นะครับแต่ว่าเอารหัสหลักเข้ามาสุ่มแล้วก็ได้แล้วโอเคเป็นว่าเสกเลยแล้วกันนะฮะเอาเดินไปไหนเดินกลับมาทางนี้ไม่ต้องทำใจนะครับผมเล่นในมือถือนะฮะอีกอันหนึ่งถูกทางปะเนี่ยเอ้ยถูกแล้วถูกแล้ว ผมตีมากี่ตัวแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไม่ drop เลยหวังว่าตัวนี้มันจะ drop นะผมค่อนข้างที่จะขี้เกียจแล้วด้วย คุณผู้ชมตีไปกี่ตัวนะครับแล้วมัน drop สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ขิงกันได้นะเซิร์ฟมัน ping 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 มากผมว่าแย่ละแป๊บนึงหายยังวะ นี่น่าจะหาย ping แล้วนะครับคนเยอะอาจจะมีโอกาส drop เยอะนะลองดูลองดูเอามัน drop เหอะ drop เหอะ ไม่ drop ผมว่าผมเริ่มหมดความอดทนกับบอสตัวนี้แล้วถ้าเกิดว่าสุ่มไปจนแบบทุกคนไม่สามารถสุ่มได้แล้วนะฮะผมจะบิดนะถ้าเกิดมันยังไม่ได้ผมจะบิดครับผ่านมาเกือบ2ชั่วโมงนะครับจะมีคนเข้ามาช่วยกันหาที่สุ่มนะก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สุ่มไปค่อนข้างที่จะหลายคนแล้วก็ไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นครบ2ชั่วโมงแล้วผมจะลองมาสุ่มบ้างนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับโมไออีก10ครั้งนะฮะรอบที่1อย่างเกลือผมว่าไม่ได้แน่เลยนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ารอบนี้ไม่ได้นะครับผมอาจจะเอาไว้ทีหลังแล้วกันนะครับสำหรับเคียวนะเนื่องจากว่ามันหาค่อนข้างยากแล้วก็มันต้องใช้เวลาตั้ง2ชั่วโมงนะครับในการสุ่มแต่ละรอบเนี่ยสุ่มไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลือทั้งหมด6รอบนะครับออกมาเถอะนะฮะออกมาเถอะนอกจากจะต้องมาหาที่เสกไม่พอยังต้องมาลุ้นด้วยนะครับว่าไอ้บอสที่มันเสกออกมาแล้วเนี่ยมันจะ drop หรือเปล่านะครับแล้วก็รอบสุดท้ายนะครับผมจะได้อะไร โอเคในระหว่างที่ทุกคนนะกำลังสิ้นหวังนะฮะแก่การที่เกลือนะฮะในตอนนี้เราก็ได้มาแล้วสำหรับลูกแก้วเสกอีกลูกหนึ่งขอให้ drop เถอะ เธอไม่ drop รอบนี้ผมขออนุญาตบิดเลยกันฮะเนื่องจากว่ามันเกลือเกินไปแล้วก็เสียเวลาเกินไปสำหรับคลิปนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ นี่แน่ได้ไหม ไม่ได้โอ้จบละโอเคตอนนี้ก็ผ่านมา1วันนะครับซึ่งหมายถึง1วันในชีวิตจริงนะฮะแล้วผมก็ได้มาสักทีสำหรับลูกไฟในการเสกบอสนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเสกเลยแล้วกันนะฮะ จะไหวปะเนี่ย ผมว่าผมต้องนี่แน่ ฉีด โห damage แรงมากแต่ว่าบอสทำไมมันเก่งจังวะมันอึดมากแป๊บนึงผมว่ามันจะช้าเกินไปนะฮะเพราะงั้นเราเนี่ยต้องใช้ผลพระไปก่อน มา นี่ ทึบ ขอ combo หน่อยไม่ได้เหรอวะทำไมมันต้องแบบขัดจังหวะตลอดเลย นี่เนี่ยโอเคเลยแค่40,000นะฮะเดี๋ยวไปใช้ผลบิ๊กมัมดีกว่านะครับผม เฮ้ยทำไมมันต้องแบบตอนที่เรากระโดดไปพอดีตลอดเลยวะตายซะเนี่ยโอ้ยไม่ drop ทำไมเกมมันเกลือได้ขนาดนี้ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยหมดแล้วมั้งเนี่ยเหลืออีกหนึ่งรอบครับรอบสุดท้ายเฟืบ <laughs> โคตรเกลือเลยเดี๋ยวผมไปลองเอาปากคำฮักเข้ามาสุ่มดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่า รถสีเขียวคนตัวสีเขียว บ้านก็สีเขียว <laughs> อะไรวะเนี่ยมีแต่อะไรแปลกๆโอเคเหมือนว่าผมจะเจอ shotgun bullet เวอร์ชัน Roblox นะฮะมีแบบ single player กับ multiplayer ว่ะ multiplayer เลยผมไม่มีว่ะเอาซิงเกิลเลยแล้วกันนะฮะ อ๋ออันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมลองแบบdefault ดิ มาแล้วว่ะเหมือนกันเป๊ะ สวัสดีครับไหนโอ้ยน่าหล่อนี่เราต้องยืนยันตัวตนก่อนนะฮะแบบมันไม่เขียนชื่อนะฮะโอเคมาโมไอแล้วกันนะฮะนี่คือชื่อเราพร้อมแล้วกดไงต่อ enter นี่เขาเรียกว่าลงทะเบียนนามบัตรนะครับเหมือนเซ็นสัญญาว่าถ้าเกิดตายขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นมีเลือดคนละ2ชีวิตนะฮะในกระสุนอันนี้จะมีสีแดง1อันแล้วก็สีน้ำเงิน2อันสีน้ำเงินนี่ได้ยิงออกปะและสีแดงก็คือ ยิงไม่ออกหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่า นี่ไง <laughs> เฮ้ย พอดีพี่มากระดวงว่ะโทษทีมาน้องเอาไงอ่ะอ้าวสีน้ำเงินน่าจะบอดนะฮะส่วนสีแดงน่าจะออกนะ สีแดงออกสีน้ำเงินไม่ออกนะฮะเอาดิเอาดิ ยิงมาเลยยิงไม่ออกหรอกใช่ปะ นี่ไง <laughs> โทษทีมาน้องมีสีแดงอยู่2อันมีบอร์ดอยู่3อันนะฮะผมว่านะครับโอกาสตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 80-20 นะฮะอยู่ประมาณนั้นแหละ แต่ผมคิดว่า ลูกบอดเสียไปหนึ่งแล้วครับแล้วก็ ลูกจริงมาลูกจริงมาแน่เลย ยิงตัวเองดิแน่จริงอ่ะยิงตัวเองดิเฮ้ยบอดเหมือนกันตอนนี้รู้สึกว่า ฮะ ทำไมมันกด2รอบ อ๋อชักกระสุนฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว อะไร มันมีของให้ใช้มันไม่มีของให้ใช้นะเว้ยลูกนี้ก็บอดเฮ้ยมันยังเหลืออีกลูกหนึ่ง นี่ <laughs> เรียบร้อยไอ้นางลาวทู ไหนดูหน่อยสิมาทำให้เกมนี้สนุกขึ้นมาอีกดีกว่านะครับโดยที่ตอนนี้เราได้กระป๋องโคล่ามา1อัน วางไว้นะครับแล้วก็โคล่า2อันอุ้ยมีพลังถึง4ชีวิตเลยนะครับโอ้ยมี1กับ1ว่ะ เอาเลยแล้วกัน เฮ้ยเอา <laughs> เอา <laughs> ล็อกด้วยอย่านะเว้ยอย่า แล้วตอนนี้กระสุนมันหมดแล้วนะ เหมือนว่าต้องเพิ่มของนะครับโหมีด แล้วก็ไหนดูหน่อยซิโอ้ รอบนี้ก็คือแบบผมว่าได้โอกาสมันมาแบบนี้อ่ะเราไม่ต้องแบบคิดอะไรเยอะนะครับจริงๆเราล็อกมันได้แต่ว่าผมว่าผมตาย <laughs> เฮ้ย ไปเลยอุ้ยมันมีแว่นขยายนะเอาไว้ส่องกระสุนเอ้ยแต่แบบนี้ก็คือ แบบนี้ก็คือ ถ้าเรายิงก่อนแล้วก็เฮ้ยผมว่าผม จับมันไว้ดีกว่านะ หรือยิงสองรอบเผื่อโอกาสนี่ไงเห็นปะดีนะที่เราจับมันไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดไม่จับมันไว้แล้วก็ชิบหายแน่นี่ไงไปแล้วบาย เหลือหนึ่งชีวิตนะฮะสลับมันโอ้ อันนี้50-50นะฮะรออะไรเลยผมจะจับมันไว้ ชักลูกเสียวมากเลยพี่อ๋ออันนี้คือเหมือนแบบเพิ่มเลือดนะครับ กินเลย แล้วก็จับ เพราะงั้นมันเหลือแค่ชีวิตเดียวนี่ไงเข้าทางนะทีนี้ก็โอเคไป เรียบร้อย